เป็ด
วันนี้นะคะเราจะมาถาม ไอ้ตัวนี้กันกับน้องน้ำมนต์นะว่ามันคืออะไร มาทดสอบกันว่ารู้จักหรือเปล่า
ทงทงทงสาวเลย ตาลาเลโลตาลาลา ปาลินีกาปูชิน่ากาบูกาบูกาปูชิโนอาซาซิโน ปเนกะอัมปะอัมบะอัมบู
ตัว
กาบูกาบูกาปูชิโนอาซาซิโน ปรุปรุปะตะปิม
อะไรนะ
ปรุปรุปะตะปิม บปะเตโลโกโกเตโล นันตันสันตุสนิตะ ตาลาเลโลตาลาลาปเนกะอัมปะอัมบะอัมบู ปะเลเนกาปูชิโน เอริดาเลย ชิมปะชินิปานานินิ ปรุปรุปะตะปิม ตาลาเลโลตาลาลา
เอาหมดแล้วโหเก่งมากตอบได้ทุกข้อ
เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เหรอ
ใช่
อ่ะ
ตาลาเลโลตาลาลา ปรุปรุปะตะปิม ชิมปะชินิปานานินิ ลิลีลาลีลา ปะนิงกาปูชิโน
อะคาปูชิน่าทำท่ายังไง
ปะนิงกาปูชิโน ปะนิกะอัมปะอัมบะอัมบู ตาลาเลโลตาลาลา แล้วก็สนุสนุดิตะ โกโกติโลโกโกติโล ปรุปรุปะตะปิม กาบูกาบูกาปูชิโน อาซิโน ปะนิกะอัมปะอัมบะอัมบู
นี่
หมดยัง
<laughs> ยังไม่หมด
กาบูกาบูกาปูชิโนอาซาซิโน ปะนินิกาปูชิโน
อืม
ตาลาเลโลตาลาลา ทุ่ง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 สาบูเลย
จบแล้ว
เอาอีกครั้งหนึ่ง ใช
พอแล้ว
่ คืออะไร
ตุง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 ซาฮูล่ะ
อันนี้
ทาราเลโรตาลาลา
อันนี้
เบล บาลารินาคาปูชิน่า
อันนี้
คาคาปูชิโนเอสเซซิโน
อันนี้ อันนี้ วันนี้ก็อันปะอันปะอัน
ต้องเอา โบนิกา โบนิกาอัมบะอัมอะไรนะโบนิกาอัมบาลาบบู คาปูชิโนเอสเซซิโน กรึงกรึง บึง
ปะตะปิน ตรูตรูปะตะปิน
รูรูปตะปี บอมบาลิโนคาโลดิโล
ไม่ใช่ไม่ใช่เราทำไม่รู้ปกติเราก็กดที่หนึ่ง
อ่ะ บอมบาลิโนคอโคเลโด โห ลาวาคาสติโอส
รถนี่นี่ต่อ
สเซนิตาโอ้ยากมากเลย เธอ
ตาลาเล่หรอตาลาลา
ตาลาเลโลตาลาลา
วันนี้จะ
บอนนิกาลัมบาเซโด บาเลรินาคาปูชิโน
ปานินี่เนกาปูชิน่า
เอาเหรอบาเลรินาคาปูชิน่า
ลิลีลาลีลา
ลีลีลีลาลีลา
ชิมบันทีนี้ปานานีนี่
แชมปันซีนีบานานีนี่
อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
ยากอ่ะยากทุกอันเลย
อันนี้
รุ่นรุ่นปะตะปิม
อันนี้
เทอร์เลโลตาลาลา หมดแล้วเย่แม่ใหม่เก่งมาก ให้กี่คะแนนให้กี่ดาว
ให้ ให้ห้าบาท
ขอบคุณค่ะเย่
ชมชมชมตาบุเลย ตาลาเล่โลตาลาลา ปานินี่เนกาปูชิโน่ กาบูกาบูกาปูชิโน่อาซาซิโน วันนี้ก็อัมบะอัมบะอัมบู กาบูกาบูกาปูชิโน่อาซาซิโนตรูตรูปะตะปี ปะปะติโนปะปะติโล